ตัวเดียวเด้
สวัสดีค่ะแม่แม่นะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ติดตามน้องโมแฮด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะ ดูนะคะคุณแม่
เอาไปเลยยายเอาไปเลย
ชาวบ้านนะคะ กับพระอาจารย์นะคะ วันนี้วันดีนะคะ
ว่าต้องย่านว่าต้องย่าน
น้องโมแฮนะคะ มาเป็นสิริมงคลให้กับวัดพระอาจารย์นะคะ เป็นสิริมงคลดูนะคะ คุณแม่ชอบนะคะ ดูนั่งสวยงามมากนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ติดตามน้องโมแฮของเราได้นะคะ
จ้า
ดูนะคะ
อาจารย์บอกว่าขี้ข้อนี่นะ
ดูนะคะ มาขอพระอาจารย์พักที่วัดนะคะสวยนะคะ
มีกล้วยไฟกินบ่เจ้
พญานาคนะคะ ท่านอาจารย์ยังทำไม่เสร็จนะคะ
พัดขนาด โอ้พระเทียบผังไหม
เอาท่านรู้ท่านโยมเด้อ
ดูนะคะ
โอ้ยเหม็นกดได้หน้ากล่องก้นข้างไหลกันไทย
จ้า
เออเออไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ปากพูดจ้าสวยนะแม่
ดูนะคะ
จ้าดิอยากกินเปรี้ยวจ้าดิ
อิ่มครับ
จ้าสวยจ้า
อ่ะยังว่าเก้าแปดยังว่า